จับของจริง S24 FE ที่เขาบอกว่าถ่าย 8K ได้ AI และซูมไกลถึง 30 เท่า มันจะเจ๋งขนาดไหนมาดูครับ นี่รอบนี้คือมากับสีใหม่นะฮะ ได้ feel เหมือนตัวของ Flip 6 เลย อันนี้สี blue สวยมาก ดีไซน์แอบมีความต่างกับตัวของ S23 FE ประมาณหนึ่งมีความโค้งมนกว่า แล้วก็เข้ามือกว่ากันเยอะมากๆเลยนะครับและที่ต่างจากตัว S23 FE ตัวเดิมนะครับ ตัวนี้เนี่ยได้หน้าจอที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นจากตัวเดิม 6.4 ตัวนี้ 6.7 ใหญ่มากยิ่งขึ้นแล้ว และเป็นเรื่องของชิปแล้วก็ความลื่นนะครับ ตัวนี้ได้ Exynos 2400e ที่ตีบวกทั้ง AI ตีบวกทั้ง CPU แล้วก็ GPU ทำให้เล่นลื่นไหล แล้วก็พร้อมบวกกับ AI ได้เต็มที่แน่นอนและเป็นสเปคกล้องตรงนี้นะครับผมก็ยังอัดแน่นมาได้เต็มเหมือนเดิมนะครับ คือกล้องหลัก 50 ล้านนะฮะ กล้อง ultra wide 12 ไปเลย แล้วก็เลนส์ tele เนี่ย 8 ล้านนะครับ แต่บอกเลยนะ 8 ล้านตรงนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน เพราะสามารถซูมได้สูงสุดถึง 30 เท่าเนี่ยลองถ่ายให้ดูว่ากล้องมันเทพขึ้นขนาดไหนอ่ะมาอันนี้แบบ ultra wide นะครับผมปึ๊บ มีคูณ1นี่ชัดๆก็คือคูณ 3 ไปเลย คูณ 10 เข้ามา ถ่ายจึ๊บ คูณ 20และสุดท้ายคือคูณ 30 นะ ว้าว เป็นไง และอีกหนึ่งจุดชูของ S24 FE ตัวนี้นะครับผมนั่นก็คือเรื่องของการถ่ายวิดีโอได้ถึงระดับ 8K และเป็น 8K ที่สามารถนำไปใช้ได้จริง เพราะเหมาะกับคนที่ทำงานวิดีโอนะครับผมถ่ายกว้างๆมาก่อน แล้วก็เอา 8K เนี่ยมา crop ดูรายละเอียดต่างๆ ซึ่งลองดูแล้วดีจริงมากๆ และเป็นในเรื่องของการใช้งานนะครับผมตัวนี้เนี่ยจะใช้งานได้นานมากขึ้นกว่าเดิมเพราะตัวนี้แบตเตอรี่นะครับเยอะขึ้นนะฮะจากตัวเดิมเนาะ S23 FE นะครับได้มาแบต 4,500 มิลลิแอมป์ตอนนี้ขยับขึ้นมานะครับเป็น 4,700 มิลลิแอมป์และเพิ่มนะครับผมตัวของ Vapor Chamber นะฮะให้ใหญ่มากขึ้น อันนี้ได้ข่าวว่าใหญ่กว่าตัว S24 Ultra อีกนะทำให้การระบายความร้อนนะครับผมการเล่นเกมต่างๆตัวนี้ทำได้ดีมากยิ่งขึ้น อยู่นานมากยิ่งขึ้นเลยยังไงทุกคนสเปคยัดจัดเต็มขนาดนี้ในงบแค่ 20,000 นิดๆนะครับบอกเลยว่าถ้างบเนี่ย iPhone นะเอาไม่ลงจริงปะ